ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะคะ คณิตศาสตร์ป.5 เล่ม 1 บทที่ 1 เศษส่วนค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 33 ค่ะ หน้านี้ก็จะมาต่อกันที่ข้อ 5 6 7 แล้วก็ข้อ 8 นะคะ ดูกันที่ข้อ 5 กันก่อนเลยค่ะ 16 หารด้วยเศษ8ส่วน9ค่ะ เราก็ลอกโจทย์ก่อนเลย เหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งคงเดิมก็คือ 16 เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ8ส่วน9ก็กลับเป็นเศษ9ส่วน8ค่ะ แล้วเราก็เขียนเลยว่า 16 คูณ9ส่วน8ทีนี้ 8 กับ 16 สามารถตัดทอนได้ค่ะ โดยใช้แม่ 8 8 1 8 8 2 16 ตัวเศษเหลือ2คูณ9ได้ 18 ค่ะ ก็ตอบ 18 ได้เลย ต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ 14 หารด้วยเศษ6ส่วน5ตัวตั้งคงเดิมค่ะ 14 เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วน จากเศษ6ส่วน5กลับเป็นเศษ5ส่วน6ค่ะ ต่อมาเราก็เขียน 14 คูณ5ส่วน6ทีนี้ 14 กับ 6 สามารถตัดทอนได้โดยใช้แม่ 2 ในการตัดทอนค่ะ 2 3 6 2 7 14 ตัวเศษเหลือ7คูณ5ค่ะ 7คูณ5ได้ 35 ตัวส่วนคือ 3 ค่ะ เป็นเศษเกินเราจะทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ นำ 35 ตั้งแล้วหารด้วย 3 หารแล้ว เราก็จะได้3 1 3 3 อะไรให้ได้ 5 ก็3 1 3 เหมือนกันเนาะ5ลบ3เหลือเศษ2ได้ 11 เศษ2ส่วน3ค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่ 7 ค่ะ 18 หารด้วยเศษ12ส่วน16ค่ะ ลอกโจทย์มาเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งคงเดิมคือ 18 เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ12ส่วน16เราก็กลับเป็นเศษ16ส่วน12ค่ะ ก็ นำ 18 มาคูณกับ 16 ตัวส่วนก็คือ 12 แล้วเราก็ดูว่าสามารถตัดทอนกันได้ เราก็ตัดทอนนะคะ ในที่นี้เราจะใช้แม่ 4 ในการตัดทอน 12 กับ 16 ค่ะ 4 3 12 4 4 16 แต่ทีนี้ 3 ที่เป็นตัวส่วนกับ 18 สามารถตัดทอนได้ค่ะ โดยใช้แม่ 3 3 1 3 3 6 18 ตัวเศษเหลือ 6 คูณ 4 ได้ 24 ตัวส่วนเป็น 1 เราก็ไม่ต้องเขียนค่ะ ข้อ 7 ก็จะตอบ 24 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 ค่ะ 15 หารด้วยเศษ 10 ส่วน 12 ตัวตั้งคงเดิมค่ะ 15 เปลี่ยนหารเป็นคูณ ตัวหารจากเศษ 10 ส่วน 12 เราก็กลับเป็นเศษ 12 ส่วน 10 ค่ะ เราก็เขียน 15 คูณ 12 ส่วน 10 เราจะเลือกตัด 15 กับ 10 นะคะ โดยใช้แม่ 5 5 2 10 5 3 15 ต่อมา เราก็จะเห็นว่าเหลือตัวส่วนเป็น 2 ใช่ไหมคะ 2 กับ 12 ก็สามารถตัดทอนกันอีกได้อีกครั้งค่ะ โดยใช้แม่ 2 2 1 2 2 6 12 ตัวเศษเหลือ 3 คูณ 6 ได้ 18 ส่วนเป็น 1 เราก็ไม่ต้องเขียนข้อนี้ก็จะตอบ 18 ไปเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 1.14 ทั้ง 2 หน้านะคะ ในเรื่องของการหาร เศษส่วนกรณีที่ตัวตั้งเป็น จำนวนนับ แล้วก็ตัวหารเป็นเศษส่วนนะคะ หลักการในการหารเศษส่วนแบบนี้นะคะ ตัวตั้งเราก็จะคงเดิมไว้นะคะ คงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ ตัวหารกลับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็คือเท่ากับว่าตัวตั้งคูณกับส่วนกลับ ของตัวหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ